โรคอ้วนวัดกันที่ตรงไหน ตัวชี้วัดหลักที่วินิจฉัยว่าเป็นโรคอ้วนมีดังนี้ 1. ดัชนีมวลกาย BMI เป็นตัวชี้วัดที่คำนวณจากน้ำหนักหารด้วยส่วนสูง ค่า BMI ของคนปกติอยู่ที่ 18-23 กิโลกรัมต่อตารางเมตร น้ำหนักเกินค่า BMI จะมากกว่า 23 ถึง 24.9 โรคอ้วนค่า BMI มากกว่า 25 ขึ้นไป 2. เส้นรอบเอว ผู้ชายที่มีเส้นรอบเอวมากกว่า 90 และผู้หญิงที่มีเส้นรอบเอวมากกว่า 80 เป็นตัวชี้วัดอีกหนึ่งตัว ถือว่ามีภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังหลายชนิด ตัวชี้วัดเพิ่มเติม ที่อาจบ่งบอกว่าเป็นภาวะอ้วนได้แก่ ไขมันในเลือด HDL ต่ำ LDL สูง ไตรกลีเซอไรด์สูง ความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับ นอกจากนี้ยังมีการวัดไขมันในแบบอื่นๆ การวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ใช้เครื่อง Body Fat Analyzer การวัดพับผิวหนัง Skin Fold Caliper ทั้งนี้วิธีการวัดไขมันในแต่ละวิธีมีความแม่นยำต่างกัน และมีข้อจำกัดต่างกัน ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ด้านโภชนาการเพื่อเลือกวิธีการวัดที่เหมาะสมกับตัวท่านเอง ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Follow นะคะ และขอบคุณแหล่งที่มาตามด้านล่างนี้นะคะ